สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้พอจะว่างก็สิว่าก็สิพาท่านผู้ฟังมา ที่ตรงหน้านะครับ มาเบิ่งการเกี่ยวข้าวนะครับ การรถเกี่ยวข้าวนี่เป็นจังไดนะครับ ก็ พามาเบิ่งนะครับมันง่ายนะครับง่ายกว่าคนเกี่ยวนะครับ ข้าวเดียวมันก็แล้วนะครับ นี่นี่เท่าที่เห็นก็ลักษณะนี้แหละครับ ง่ายดีนะครับนี่ ง่ายดีครับ ลักษณะนี้แหละครับ การเกี่ยวข้าวการ ก็คือคนเกี่ยวนะครับแล้วไว้แล้วง่ายนะครับ ได้เป็นเม็ดไปเลยนะครับ ลักษณะนี้ครับ ก็ก็ได้ไปไล่ให้แล้วนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ไปดีกับแยกกันไหลออกสักคนเนี่ยนะครับเป็นลักษณะนี้แหละส่วนเขากับปั้นเข้าไปใน อุ้มของของรถนั่นแหละครับนี่ก็ลักษณะนี้นะครับ เพิ่งแล้วก็ง่ายดีนะครับ คนเกี่ยวเสียทีแล้วให้หนึ่งก็โอ้ยได้ใช้เวลาหลายมือนะครับ นี่ท่านพ่อ สิบนาทีนะครับมันก็แล้วแล้วนะครับ ครับก็คือเห็นนี่นะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วก็ การมาเกี่ยว ก็เห็นแต่ผมมาเกี่ยวนะครับ แต่ก็บ่มีผู้มาลงคลิปให้เบิ่งนะเห็นนะครับนี่ผมเองก็สิ พามาเบิ่งแล้วพามาลง คลิปให้เห็นนะครับว่าการเกี่ยวข้าวนี่เป็นให้กับคนนี่มันแตกต่างกันบ่นะครับแต่ง่ายบ่นะครับเพราะสมัยนี้มัน โลกาภิวัตน์นะครับโลกมันเจริญแล้วนะครับ ใส่เครื่องจักรกลนะครับเพราะว่าสิ่งใดนะครับ เกี่ยวข้าวก็บ่ได้ใส่คนนะครับ รถเกี่ยวได้เป็นเม็ดไปเลย ไปตากนะครับ แล้วก็ไปตากนะครับที่ลานนะครับลานปูนนะครับ คนเกี่ยวนี่ก็สิ เกี่ยวไปแล้วสองสามมือมามัดนะครับมัดแล้วก็ใส่รถเกี่ยวขึ้นไปแก้ไปใส่ลานไปตีไปนวดนะครับ จึงสิได้เม็ดข้าวนะครับ อันนี้บ่ได้ ใช้เวลาหลายมือนะครับมือเดียวเกี่ยวแล้วก็ได้เม็ด ขึ้นใส่รถเลยนะครับ แก่ไปเลยบ่ได้มานอนเฝ้านะครับ ทีนี้มัน โลกมันเปลี่ยนไปนะครับ ก็เฮ็ดไปตามยุคตามสมัยนะครับ ก็คือแต่พ่อแต่แม่เฮ็ดนะครับตะกี้เพิ่นพาเฮ็ดโอ้ยลำบากเที่ยสิแล้วนะครับ ใช้เวลาตั้งเป็นเดือนนะครับจึงแล้วจนเข้าขอบ คมเกี่ยวนะครับ วันนี้มีการจ้างกัน เกี่ยวไปเกี่ยวมันนะครับ ขันว่าย่านก็หาว่านกันนะครับว่านกันเกี่ยวเขานะครับ สมัยนี้บ่เป็นสันแล้วนะครับ มีแต่การหาเงินนะครับว่าไปเกี่ยวกับ ได้จ้างนะครับ จ้างแต่ว่าก็บ่มีคนมาเกี่ยวดอกเดียวแต่ว่ามันก็ไปจ้างแบบ กู้มันนะครับเก็บมันขึ้นรถนะครับเสียหญ้าจังซี่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้การเกี่ยวข้าวนี่ก็ ปัญหาก็หมดไปนะครับ แต่กี้ทงหนึ่งเกี่ยวก็โอ้ยเป็น หลายมื้อนะครับแต่เดี๋ยวนี้มื้อเดียว บ่ทันพอมื้อนะครับทงหนึ่งก็แล้วแล้ว แต่ละมื้อนี่ก็ได้ตั้งหลายทงนะครับ ของของผู้เกี่ยวเจ้าของรถนะครับ ก็ใส่กันเป็นไรค่าจ้างนะครับ ปีนี้ก็บ่ฮู้ว่าเท่าใดนะครับปีกายก็เจ็ดร้อยแปดร้อยนะครับ ปีนี้ก็ยังสูงก็สิประมาณกันหรือสิเกินกันขึ้นไปอีกนะอันนี้ก็เว้ากันอีกเทื่อนึงนะครับ กับเจ้าของรถนะครับ น้ำมันก็แพง ขึ้นไปเขาก็จะค่ารถ ขึ้นไปอีกก็เป็นได้นะครับ เนี่ยคือเห็นนะครับการเกี่ยวข้าวของรถก็เป็นลักษณะนี้แล้วนะครับ ให้หนึ่งกับท่านโดนนะครับ ก็ที่แล้วแล้วไปอีกจักสองรอบก็แล้วแล้วนะครับ ถ้าพอสิบนาทีอยู่นะครับ นี่ นี่รอบที่สองแล้วนะครับ ประมาณสามรอบก็ที่แล้วนะครับ ก็ง่ายดีนะครับเพราะพอได้ไม่ได้ยากนะครับ แล้วก็เนี่ยเฟี้ยงกับครัวข้างหลังนะครับ อ่าแล้วลักษณะนี้ครับการเกี่ยวเข้ากัน ก็คือคนเกี่ยวนะครับสมัยนี้มัน ง่ายดี ใส่ความสะดวก ก็คือเห็นนี่แหละครับ การ เกี่ยวข้าวแต่ละ ทงแต่ละมือก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ในช่วงนี้ก็ ผู้แก่ก่อนก็เกี่ยว หลังจากวันที่สิบห้าสิบหกไปแล้วก็สิคือสิสุกไปแปรหมดนะครับ ผู้เกี่ยวนี่ก็รถก็หลายคัน นะครับผู้นั้นลงทนนั้นผู้นี้ลงทงนี้ นะครับมันก็แล้วไปแต่ว่าไปอังกันมองตากนะครับที่วัดนะครับ <laughs> เมื่อมือเช้านี่ครับปูพาแลไว้เต็มไปเบิดนะครับผู้ที่หลังนี่ก็ก็ บ่ทันนะครับรอให้หมู่ออก ออกแล้วก็ปูพาไว้ไปเกี่ยวมาใส่นะครับ อยู่วัดก็รู้เรื่องสิเริ่มอังแล้วนะครับลานอยู่วัดนะครับ แต่ว่าผู้เสียออกก็มี ผู้จองไว้ก็มี <laughs> มาเกี่ยวมือนี่ จังหน้าตรงนี้ก็ปูพาแลไว้แล้วนะครับที่ลานวัดแล้วก็มาเกี่ยวนะครับ ว่าจองที่ไว้ก็ว่าได้นะครับกันบ่นั่นก็บ่มีบางลงนะครับมันพร้อมกันมันหลายเหมือนบ้านนะครับ มันก็เลย อังเวลานี่แหละครับ อังเวลาที่ คนเกี่ยวพร้อมกันนะครับ หลังๆเวลาว่างไป หลังจากวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกไปนะครับ แปรสิ้นเดือนนะครับก็สิ เบาบางไปนะครับ การอังทั้งล้านนี่ก็คือสิบ่ปานใดนะครับแต่ว่าในช่วงนี้ก็ รู้สึกว่าอยากอังจักหน่อยนะครับ เพราะว่าต่างคนต่างผู้พอเกี่ยวกับเกี่ยวนะครับ นี่รอบที่สามนะครับนี่ รอบที่สามนะครับ อีกรอบเดียวก็คือเสร็จแล้วนะครับให้นี่ก็ได้นะครับ ให้หนึ่งก็ที่เกี่ยวมาก่อนก็ก็เลี้ยวไปแล้วนะครับ อีกทั้งทั้งอีกนะครับ ทั้งนี้เป็นข้าวเจ้าก็เกี่ยวไปแล้วนะครับ นี่แหละครับก็เป็นลักษณะนี้แหละครับ รถเกี่ยวข้าวก็ได้ง่ายดีสะดวกดีนะครับ พอได้หาตอกหายังสามารถยากนะครับ เพียงกับขัวออกนะครับส่วนเม็ดเขานี่ก็ปั้นเข้าไปได้ ให้อุ่มนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยลักษณะนี้นะครับนี่ง่ายดีนะครับ ครับ ก็ แต่ตามยุคตามสมัยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้มัน ความเจริญนะครับ โลกวิวัฒนาการ ใส่แบบเครื่องทุ่นแรงนะครับ บ่ได้จักตอกบ่ได้หา ไม้ไผ่มาจักตอกสามารถยากนะครับแม้เดี๋ยวนี้ต้องไปหากับว่ามีไม้ไผ่ก็ ก็บ่มีนะครับ จะอึดไปแล้วนะครับส่วนที่เป็นตอก แต่ว่ามันก็มีทางอื่นมามา มาขายอยู่ แต่ว่าก็บ่ค่อยมีผู้ซื้อดอกเพราะว่ามันมันซื้อมาแล้วก็บ่ได้มัดแหมครับเพราะว่าแต่ละคนก็คือเอารถเกี่ยว บ่ได้มัดยากนะครับ ส่วนที่เกี่ยว อาจจะมีหน่อยหรืออาจจะบ่มีก็เป็นได้นะครับก็เลยบ่ได้ใส่กับตอกนะครับ อันนี้ก็ใส่รถเกี่ยวมันก็ง่ายดีแล้วก็ เป็นเม็ดออกมาเลยนะครับ ใส่อุ้มแล้วก็ไปเทใส่รถนะครับ ครับนี่ก็คือเห็นนะครับนี่รอบนี้ก็ แปะแล้วเหลือเหลือข้องเดียวนะครับเหลือส่วนทั้งหมดหน่อยๆนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ พอท่านพ่อสิบนาทีแล้วก็แล้วแล้วนะครับ มันคนเกี่ยวกับใช้เวลา เป็นมือนะครับนี่ยักแล้วบ่แล้วกันหน่อยคนก็บ่แล้วนะครับ เพราะมันก็ หลายพอสมควรนะครับ รถเกี่ยวก็ง่ายดีนะครับ อีกรอบนี้แล้วเลยนะครับนี่ ง่ายดีง่ายดีนะครับ ก็คือเห็นนี่นะครับ การเกี่ยวกับคนเกี่ยวโอ้หรือว่าที่ไกลกันนะครับ ในการ เกี่ยวความรวดเร็วความไวนะครับ การได้นะครับได้เขาเป็นเม็ดนะครับ รอบนี้ก็ สิแล้วไปเลยนะครับ คนเต็มอุ้มบ่กันเต็มอุ้มก็สิมาเทใส่รถไว้นะครับ นี่ก็ลักษณะนี้แหละครับ ก็คือเห็นนี่แหละนะครับคันว่า ไม่เห็นก็บ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดจั่งใดนะครับ แต่ว่าส่วนมากก็ คันว่าไม่เกี่ยวก็ มีแต่รถกับเจ้าของนาผู้เดียวนะครับ ผู้ทางบ้านก็บ่เห็นนำดอกจักว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับ อันนี้ผมเองก็ มีโอกาสก็ได้มาถ่ายทำให้ทุกคนได้เห็นนำกันนะครับ ว่ามันเป็นลักษณะนี้ความง่าย ก็แตกต่างกันนะครับ เกี่ยวแล้วก็สิมาเทใส่รถนะครับ แล้วก็แก่ไป ลงลานนะครับ อ่ะก็แล้วพอดีนะครับให้นี่ก็แล้วพอดีนะครับ เขาอาจสิ บ่มาเทนะครับ หรือสิบ่เต็มอุ้มหรือสิไปเกี่ยวอีกสักวันนี้สิมาเทนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็มาเทไว้เทในรถแล้วนะครับตำรวจก็จอดรออยู่นะครับ เฮ็ดได้จ้ะ แล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่แล้วเสียกันรถเกี่ยวแล้วรถบ่มีให้จัก
<laughs> มันบ่ยังหลายเนาะแต่ซุ่มเกี่ยวมาแล้วก็ใส่ในรถนะครับนี่ก็เป็นลักษณะนี้นะเห็นมาเทใส่รถแล้ว อีก รถที่มานี่ก็สิมาเทใส่นะครับ
เอาเม็ดบ่มา
เพราะว่ารถนึงมันอาจสิบ่หมดเออ เอาก็เป็นลักษณะนี้แหละครับ
เออนี่ของเจ้ามันเลี้ยของเจ้าไอ้ที่
นะ เอาข้าวเจ้าไปใส่ใส่นี่
ฮะ
เอาขึ้นไปไปนี่
มันแต่ว่าในเกี่ยวเนี่ยเอารถเกี่ยวให้
โอ้ เต้